รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เส้นผมคือส่วนหนึ่งของร่างกายที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผมสวยเราก็สวย ผมแก่เราก็แก่ เพื่อนๆว่าจริงไหมคะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราใส่ใจและหมั่นดูแลเส้นผมของเราแค่ไหนกัน ไม่ต้องรีบเข้าซาลอนราคาแพงหรอกค่ะ ทรีทเมนต์กันในบ้านนี่แหละค่ะ ประหยัดกว่ากันเยอะ ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ trick ดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด หรือทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช BeautyBeBelle ค่ะ
ใหม่ Lip Ice Sheer Color Shimmer Lip Care เปลี่ยนสีเพิ่มประกาย เพิ่มอีกนิดแต่ได้อีกเยอะ
โดยทั่วไปนะคะ เส้นผมของเราเส้นหนึ่งเนี่ยจะอยู่กับเราประมาณ สี่ถึงห้า ปีค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยก็ยังทำร้ายเส้นผมกันอยู่ทุกวันนะคะ โดยการดัดย้อมยืดหรือเปลี่ยนสีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีทรีทเมนต์จากธรรมชาติมาดูแลเส้นผมของเราค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูแลเส้นผมนะคะ ดูแลริมฝีปากของเรากันหน่อยดีกว่าค่ะ ด้วยนี่เลยค่ะ ใหม่ Lip Ice Sheer Color Shimmer Lip Care เนื้อลิป Bee Wax เนียนนุ่มอ่อนโยนต่อริมฝีปากที่บอบบาง เปลี่ยนสีเพิ่มประกายพร้อมบำรุงด้วยวิตามิน อี ให้เรียวปากสวยอมชมพูดูเป็นธรรมชาติ เพิ่มประกายอีกนิด โดนใจหนุ่มๆขึ้นอีกเยอะเลยล่ะค่ะ อ่ะ ไปทรีทเมนต์กันเลยดีกว่าโดยการใช้ผลไม้ที่หาง่ายแสนง่ายมาทำเป็นครีมหมักผม จะ work แค่ไหนต้องลองค่ะ เริ่มจากเตรียมผลไม้สดๆ เบลมีมะละกอสุก แตงโม กล้วยหอม อ้อ ถ้ามีน้ำมันมะพร้าวด้วยก็อย่าลืมเอามาผสมด้วยนะคะ วิธีการทำ เอากล้วยหอมหนึ่งลูก ปอกเปลือก มะละกอสุก สี่ถึงห้า ชิ้นเล็กๆ และแตงโม สองชิ้นเล็ก ผสมน้ำมันมะพร้าวลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ นำมาปั่นรวมกันให้ได้เนื้อละเอียด เสร็จแล้วนำมาชโลมเส้นผมให้ทั่วศีรษะ หมักทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที แล้วล้างออกตามปกติค่ะ ทำเป็นประจำสัปดาห์ละครั้ง จะทำให้เส้นผมของเพื่อนๆดูเงางามและมีชีวิตชีวาขึ้น รับรองปราศจากสารเคมี เพราะผลไม้ที่เลือกมาทำ ไม่ว่าจะเป็นมะละกอ ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง แตงโมแดงเนื้อฉ่ำ ก็มีโปรตีนและเบต้าแคโรทีนที่มีประโยชน์ต่อเส้นผม กล้วยหอมสุก มีสารเพคติน ที่จะช่วยเคลือบเส้นผมให้ผมนุ่มมันเงา นุ่มลื่น อีกทั้งแร่ธาตุต่างๆในกล้วยอย่างฟอสฟอรัส แคลเซียม ยังช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะอีกด้วยค่ะ ส่วนน้ำมันมะพร้าวยังมีคุณสมบัติยึดเกาะกับโปรตีนของเส้นผมได้ดี กรดไขมันในมะพร้าวยังมีอนุภาคเล็กซึมซับเข้าสู่เส้นผมได้ง่าย แถมยังช่วยทำลายเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดรังแคได้อีกด้วยค่ะ
คุณค่าจากธรรมชาติกันไปเต็มๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ต้องเสียตังค์เยอะ เราก็สามารถจะได้ผมสวยๆกัน โดยการที่หาผลไม้จากบ้านเรานี่แหละค่ะ ช่วงหน้ายังอยู่กับเรื่องเส้นผมเป็นอะไรห้ามพลาดนะคะ
ใหม่ Lip Ice Sheer Color Shimmer Lip Care เปลี่ยนสีเพิ่มประกาย เพิ่มอีกนิดแต่ได้อีกเยอะ
ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ทริคดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด หรือทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช BeautyBeBelle ค่ะ
นอกจากสาวๆจะต้องใส่ใจกับเครื่องแต่งกายแล้วนะคะ ทรงผมก็ต้องดูดีไม่แพ้กันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น accessory ทำให้คุณดูโดดเด่นขึ้นได้ค่ะ แต่ว่าปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะเลือกยังไงนี่สิ
วิธีการติดง่ายๆค่ะ ถ้าเป็นดอกไม้ การประดับผมด้วยดอกไม้ จะดูสวยงามที่สุดเมื่อติดไว้ที่ระดับตา ที่บริเวณด้านข้างใบหน้า หรือติดไว้เหนือระดับหู เมื่อนำไปประดับผมที่รวบหรือมวยไว้ข้างหลัง ที่มวยผม ก่อนที่เราจะใช้ที่มวยผม เราต้องรัดผมให้สูง อยู่ประมาณกึ่งกลางศีรษะ แล้วรวบเก็บปลายผมเข้ามาไว้ที่กึ่งกลางศีรษะด้วยค่ะจากนั้นก็ใช้ที่มวยผมมารัดกับผมที่มัดไว้ เพียงแค่นี้คุณก็จะกลายเป็นสาวหวานขึ้นมาทันทีค่ะ ผ้าโพกหัว การใช้ผ้าโพกหัวผืนใหญ่ๆ หรือนำผ้าพันคอไปโพกหัว จะให้ลุคชิคๆแบบสาวโบฮีเมียน แต่อย่าได้โพกหัวแล้วผูกเป็นโบกลางศีรษะเชียวนะคะ มันจะดูเด่นเกินไปค่ะ กิฟ กิฟไม่มีลายสีเรียบๆ ดูจะล้าสมัยเกินไปนะคะ ถ้าเติมลูกเล่นลงไปสักนิด ด้วยมุก ลูกปัด หรือเพชรประดับ จะทำให้กิฟอันนี้ดูเก๋ขึ้นมาทันตา และเมื่อใช้กิฟติดผม อย่าลืมเช็คดูหน้ากระจกให้แน่ใจว่า ผมที่คุณดึงขึ้นไปติดกิฟนั้น เรียบร้อยดี ไม่ยุ่งเหยิง รวมถึงหลีกเลี่ยงการติดกิฟที่แค่ดึงผมกระจุกหนึ่งขึ้นมา ไปแปะไว้กลางศีรษะ เพราะมันดูแล้วไม่สวยเอาซะเลยจริงๆนะคะ กิ๊บแนววินเทจ นอกจากแต่งตัวเก๋ๆแบบย้อนยุคแล้ว กิ๊บสวยๆ ยังทำให้ลุคงามแบบคลาสสิก และดูเป็น vintage girl ที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น กิ๊บสวยๆ แบบนี้เข้ากันได้ดีกับผมดัดลอนอ่อนๆ หรือผมที่เกล้ามวยกลมๆ ที่สำคัญอย่าติดกิ๊บจนแน่นเกินไป เพราะจะทำให้ดูเนี้ยบและเรียบร้อยเกินกว่าลุควินเทจค่ะ ผ้าคาดผมหรือ headband ต่างๆ จะช่วยเก็บผมของคุณสาวๆ ให้ไม่ยุ่งเหยิงกระเซาะกระเซิง แต่การใช้ผ้าคาดผมให้สวย ควรหลีกเลี่ยงการสวมแล้วดันขึ้นไปแค่เหนือหน้าผาก ซึ่งจะปิดผมบริเวณกรอบหน้าไปหมด เพื่อความสวยงาม ควรดันผ้าคาดผมขึ้นไปคาดเฉียงๆบนศีรษะ แบบเดียวกับที่คาดแว่นกันแดดค่ะ
สิ่งสำคัญในการเลือกเครื่องประดับก็คือการเลือกเครื่องประดับเนี่ยต้องเข้ากับชุดของคุณนะคะ แล้วก็จะต้องทำให้ชุดของคุณเนี่ยดูโดดเด่นออกมาด้วยไม่ใช่แย่งความโดดเด่นไปจากคุณค่ะ Talk about วันนี้ค่ะ มีเพื่อนๆถามมาใน facebook dot com slash BeautyBeBelle เยอะมากเกี่ยวกับเทคนิคการเปลี่ยนสีผมไม่ให้ผมเสียนะคะอยากจะบอกว่าถ้าสมมติว่าสาวๆคนไหนชอบเปลี่ยนสีผมเป็นชีวิตจิตใจเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องควรเลือกสีที่เหมาะกับเรามากที่สุดนะคะ โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าตอนนี้สีไหนอินสีไหนเอานะคะ อย่างที่สองนะคะ เราควรเปลี่ยนสีผมที่อ่อนจากสีเดิมแค่หนึ่งถึงสองเฉดสีก็พอนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ผมเสียมากจนเกินไปค่ะ และอย่างที่สามนะคะ เราควรที่จะเลือกแชมพูค่ะ ที่เหมาะกับ คนที่ทำสีผมค่ะ เพราะว่าการที่เราเลือกแชมพูที่เหมาะกับคนที่ทำสีแล้วนะคะ จะช่วยเข้าไปบำรุงและรักษาสีผมให้อยู่กับเราได้นานมากขึ้นค่ะ และอย่างสุดท้ายค่ะ หลังจากที่เราทำสีผมแล้วนะคะ หรือก่อนที่เราจะยืดจะม้วนนะคะ เราก็ควรที่ฉีดสเปรย์กันความร้อนด้วยค่ะ สาวๆได้ทริคดีๆไปกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเอาไปลองทำกันดูนะคะ หรือว่าจะบอกต่อเพื่อนๆได้นะคะ จะได้สวยกันทั่วหน้าค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ขอให้สวยกันทุกๆคนเลยนะคะ เพียง
Met you on a Sunday, loved you on a Monday, left you in the flight touchdown. When each day is over, I wish that you were closer than you are right now. Safe and